สนับสนุนโดย
ยามาฮ่าเทคโนโลยี สร้างสรรค์เพื่อตอบสนองทุกการใช้งานของคุณ
ตอนนี้ครับป้าชูอยู่ในเรือซึ่งเราจะเตรียมตัวที่จะล่องเรือรอบเกาะ Gred และเรามาอยู่กับสัญลักษณ์แห่งนนทบุรีและเกาะ Gred นั่นก็คือเจดีย์แบบมุเตาทรงมอญแบบนี้ครับสวยงามมากเป็นเจดีย์เอียงครับ สนุกแค่ไหนต้องติดตามเบรกนี้แหละมันแน่ๆเลยครับกับรายการ Speed Shutter ครับ โอ้ตอนนี้เรียกว่าเรือวิ่งเร็วครับอยู่บนเรือหางยาว ท่านผู้ชมครับในการถ่ายภาพเนี่ยในกรณีที่เรือนั้นวิ่งเร็วๆนะครับการเคลื่อนไหวมันจะค่อนข้างเร็วดังนั้น Speed Shutter จะมีผลคือเราจะต้องใช้ Speed Shutter สูงตอนนี้ป้าชูใช้ Speed Shutter อยู่ที่หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ อ่าแล้วก็ใช้เลนส์มุมกว้างที่สิบเจ็ด min นะครับ คูณไปก็จะกลายเป็นยี่สิบกว่าๆทีนี้ในในการถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยในกรณีที่การเคลื่อนไหวด้านข้างเร็วมากเราควรใช้ f-stop ที่ สูงสูงเพื่อให้มันคุมความชัดลึกมากๆกันเหนียวครับท่านผู้ชม speed เร็ว f-stop แคบนั่นหมายความว่าตัวเลขเยอะๆจะให้ถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นไม่ต้องกลัวว่าจะเร็วขนาดไหนยังไงกดอยู่แน่นอน หากเราพูดถึงเกาะ Gred เราก็ต้องเจอกับเจดีย์มุเตาครับ เป็นเจดีย์เอียง อันนี้เป็นสัญญาของเกาะ Gred กันเลยนะครับใครมาที่นี่ก็ต้องเจอที่นี่แน่นอน
ถ้ามาที่นี่ต้องถ่ายรูปด้วยงั้นมาไม่ถึงเกาะ Gred
นะ พี่คนนำเรือบอกว่าใครมาเกาะ Gred แล้วไม่มาถ่ายภาพกับเจดีย์มุเตาถือว่ามาไม่ถึงงั้นวันนี้เราจะไปถ่ายภาพกันโอ้โหนี่ผักตบครับ ตรงนี้ไม่ใช่คลองนะครับท่านผู้ชมเป็นแม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำลัด Gred ลอลิงไม่หันไม่หันอากาศดอเด็กแล้วก็ Gred ลัด Gred ครับท่านผู้ชมงั้นตอนนี้นี่เรือจะนำพาเราไปรอบเกาะ Gred ดูซิว่าจะเก็บภาพอะไรได้บ้าง งั้นเวลามาเที่ยวเราก็เก็บภาพแบบสบายๆงั้นการใครที่ได้เลนส์ tele มาเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบแต่ในกรณีที่ไม่มีเลนส์ tele ก็ใช้เลนส์แบบนี้ครับ ห้าสิบ min ถ่ายได้อย่าไปคิดมาก ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายครับเราแค่ มองในส่วนที่ตรง แล้วเราก็กด Shutter ไม่ต้องให้มันเอียงมากมาย แค่นั้นก็พอครับ พักตบสักหน่อย โอ้โหมันต้องถ่ายเรือกันเยอะๆครับไหนๆมาแล้ว นี่นี่อู่จอดเรือครับเล็กนิดหน่อย ไม่ใช่เรือหางยาว ที่เรียกว่าเรืออะไรอ่ะ
เรือ ไอ้นี่ไงเรือเรือสำปั้น
เรือสำปั้น
เรือสำปั้นวางกลาง
อ๋อเรือสำปั้นวางกลางตรงนี้บ้าน Koh Gred มาโบกมือหน่อยครับขอบคุณครับนั่นแหละน่ารักจริงๆดูทรงผมแกซะก่อน โอ้นี่ก็บ้านอีกหลังนึงมีเรือครับ เขาบอกว่าในยามว่างเราไม่เห็นจะต้องไปไกลๆเลยครับ นนทบุรีเกาะ Gred ก็อยู่ในบริเวณใกล้กรุงเทพเนี่ยแหละครับมีโอกาสก็แวะมามานั่งเรือ สามารถพักผ่อนกันได้สบายๆโอ้โหมีขายเรือด้วย เขาบอกว่าในการถ่ายภาพเวลาเรือวิ่งคลื่นเนี่ยมันจะกระทบ ฝั่งเข้าไปเรื่อยๆงั้นโอกาสที่จะเก็บภาพเงาสะท้อนเขาบอกเป็นไปไม่ได้ป้าชูเถียงครับไม่จริงเนื่องจากในจังหวะที่เรือกำลังจะผ่านเนี่ยเราจะเห็นแล้วครับเงาสะท้อนของตัวอาคารเนี่ยเราสามารถถ่ายได้ก่อนที่ตัวคลื่นจะถึงนั้นรีบเล็งแล้วก็กดมันก็จะได้ภาพเหมือนกันแบบนี้ อีกหนึ่งเทคนิคที่ป้าชูอยากจะบอกทุกคนครับเขาบอกว่าในการถ่ายภาพวิวหรือถ่ายภาพคนอะไรก็แล้วแต่ หากเอาผลงานของป้าชูมานั่งเรียงกันนะเราจะเห็นเลยครับว่าหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่ป้าชูมักจะนิยมเอามาใช้เพื่อให้ภาพนั้นดูมีมิติมากขึ้นก็คือการใช้กรอบคำว่ากรอบไม่ได้หมายความว่าเอาเอากรอบรูปมาวางนะครับแต่ป้าชูเนี่ยเวลาถ่ายภาพมักจะเอากรอบธรรมชาติเข้ามาเสริมถามว่ากรอบธรรมชาติเหล่านี้มีผลยังไงครับมีผลทำให้เรารู้สึกว่าภาพภาพนี้มันมีมิติคำว่ามีมิติหมายความว่าเวลาเรามองเข้าไปปุ๊บมันจะดูแล้วมีลึกมีนูนกรอบเหล่านี้มันจะทำให้นำสายตาของเราครับเข้าไปสู่ตัวแบบได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวป้าชูลองทำให้ได้ดูง่ายๆสมมติเราถ่ายวิวต้องการถ่ายภาพตรงนี้นะครับเอาแบบง่ายๆแบบไม่มีกรอบ ลองดูในทางเดียวกันถามว่าภาพแบบนี้ถ้าจะทำให้มีกรอบทำยังไง ตอนที่เราถ่ายแบบนี้ครับถ้าอยากให้มีกรอบลองถอยมาเราจะเห็นว่านี่คือกรอบ ด้านซ้ายด้านเดียวก็ได้แต่ไหนๆมาแล้วมันมีเห็นตรงนี้อีกนั่นลองดูนะครับลองถอยออกมา ลองถอยออกมา ลองถอยออกมาครับ เราจะเริ่มมีกรอบธรรมชาติเข้ามาทันที แล้วทำให้ดูแล้วตัวอาคารดูลึกเข้าไปทันทีครับ แบบนี้ การที่มันมีกรอบถึงแม้อาจจะไม่ได้สวยมากแต่มันจะมีมิติทำให้เรารู้สึกว่าภาพดูลึกเข้าไปเพราะตัวฉากหน้ามันมีบางมีมิติว่าอ๋อมันมีของที่อยู่ข้างในอีก ตัวที่อยู่ข้างในก็คือตัวสถานที่พื้นที่เดียวกันโอกาสที่เราจะสร้างภาพโดยการใช้กรอบหลังจากที่เราถ่ายตรงนี้แล้ว ก่อนที่จะขึ้นเรือนครับลองลองดูภาพธรรมดาเนี่ยถ้าเราลองถ่ายเข้าไปใกล้ๆกรุณาถอดรองเท้าด้วยแล้วก็กดเข้าไป ภาพที่ออกมา มันก็จะดูประมาณแบบนี้ครับ วันนี้ ป้าชูคิดว่าเราลองมาฝึกดูไหมครับว่าถ้าวันนี้จะถ่ายภาพไม่ว่าจะถ่ายอะไรก็แล้วแต่ลองฝึกการใช้กรอบเข้ามาช่วยเสริมทำให้ภาพธรรมดาธรรมดานั้นดูเด่นมากยิ่งขึ้นเรามาฝึกกันนะครับตามเข้ามาครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้กรอบครับลองดูว่าถ้าเราจะถ่ายในส่วนมัสยิดตรงนี้นะครับซึ่งเป็นหอคอยถ้าเรากด Shutter ไปโดยขอมุมสะท้อนจากในน้ำนิดนึงจะสังเกตว่าในช่วงที่น้ำหลาก เราก็จะไม่สามารถที่จะ ได้มุมสะท้อนได้อย่างมากมายลองลองเปรียบเทียบภาพง่ายๆ เราจะเห็นเลยครับว่านี่ก็คือโครงสร้างของอาคาร ถามว่าถ้าเรามีกรอบเพิ่มขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นป้าชูกำลังมองอย่างนี้ครับว่ากรอบตัวนี้ ก็คือ ธงชาตินะครับ ลองดูว่าเราจะใช้ธงทั้งสองสีทำให้มีกรอบยังไงอีกหนึ่งเทคนิค ในกรณีที่มีการถ่ายภาพวิวคนส่วนใหญ่มักจะใช้ f-stop ที่เรียกว่ามีตัวเลขเยอะๆเพื่อให้คุมความชัดลึกให้เยอะที่สุดลึกกดไปเนี่ยคมลึกไปหมดเลย แต่การคมลึกแบบนั้นมันมีความหมายว่าถ้าเราจะถ่าย โฟกัสไปที่ตัวมัสยิดเราก็จะเห็นธงเนี่ยชัดเจนมากซึ่งกรอบอันนี้เนี่ยเทคนิคการถ่ายภาพโดยการใช้กรอบกรอบหากชัดเจนมากเกินไปมิติมันก็จะดูแล้วไม่มากจะดูอย่างแบนๆจะเปรียบเทียบให้เห็นครับว่าถ้าโอ้โหพอลมพัดแล้วจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยลมอย่าพัดชี่เราลมสงบก่อน อ่าลมสงบแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ อืมอืมอืมเอาเอา โอเค โอ้โหพี่ ขอประทานอภัย ตอนเมื่อกี้ไม่มีจัดฉากหมุนก่อนแฟบ แฟบแฟบ แฟบเอาละได้ละจัดฉากครับจัดฉาก อุ้ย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  รอลมหยุดก่อน โอเค เราก็จะได้ภาพประมาณนี้ เห็นไหมครับ จะดูเริ่มมีมิติมากขึ้น พอภาพเบลอเราจะเห็นเลยครับว่าตัว มัสยิดนั้นจะดูลึกเข้าไปเลย เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เราใช้ในการสร้างกรอบครับ ที่นี่ครับก็จะมีการสาธิตทำผ้าบาติกเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าน้องๆเขาทำกันยังไงครับขั้นตอนแรกทำยังไง ถึงนี้ใช่ไหม อ่าปูผ้า แล้วทำไงต่อ ครับไอ้นี่อะไรอะครับ
น้ำเทียนค่ะ
เดี๋ยวนะน้ำเทียน
ค่ะ
น้ำตาเทียนหรือว่า เป็นเทียนไขหรือว่าเทียนอะไรครับ
เทียนเป็นเทียนสำหรับทำผ้าบาติกอะ
อ่ามันต่างจากเทียนปกติไงอะครับ
ก็มันมีส่วนผสมหลายอย่างอะ
อ๋อมีอะไรมั่งพอรู้ไหม หนูไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรจิ้มไปนี่เป็นไงครับเนี่ยร้อน
ร้อนค่ะ
แล้วเดี๋ยวขอดูนิดนึงคืออะไรเนี่ย
ที่เขียนเทียน
ที่เขียนเทียนเอ้า
ที่ลากเทียน เป็นจันติ้ง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
จันติ้งค่ะ
จันติ้ง ท่านผู้ชมครับเราก็จะเห็นเป็นขอบเราก็ลงตามขอบ
ไม่ใช่ค่ะลงตรงช่อง
อ่าไม่ใช่เหรอ อ๋อลงตรงช่องก็คืออาณาเขตสีที่เทียนที่ลนเอาไว้ก็เหลือช่องตรงกลาง
ค่ะ
เราก็เอาสีเนี่ยมาละเลงละเลงให้จบดังนั้นสีมันก็จะไม่เลอะไปโดนอันอื่นถูกต้องไหมแล้วพอไม่เลอะอ้าวแล้วเทียนเทียนมีประโยชน์ยังไงอะ
มันจะเป็นตัวกั้นสีอะ
อ๋อมันคือกำแพงกั้นไม่ให้สีล้ำไปอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าจะต้องเป็นผ้าบาติกจริงๆแสดงว่าเทียนจะต้องอยู่บนผ้าหรือว่าหายไปจากผ้า
มันต้องเอาไปต้มอีกทีหนึ่งอะค่ะ
พอต้มแล้วเทียนจะกลายเป็นไงครับ
ก็ที่ราดเทียนเอาไว้มันจะเป็นเส้นสีขาว
อ๋องั้นแสดงว่าหลังจากที่เราละเลงสีไอเทียนที่มันเป็นเกาะกั้นเอาไว้ไม่ให้สีมันมาชนกันมาเจอกันเสร็จแล้วพอลงสีเสร็จต้องรอแห้งไหมครับ
ต้องรอให้แห้งค่ะ
นานแค่ไหนอะครับ
ก็แล้วแต่อากาศอะค่ะ
อ๋ออย่างช้าสุดแย่สุด
ถ้ามีฝนตกก็หลายชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นวันเนาะ
ค่ะ
ก็หลายชั่วโมงพอเสร็จปุ๊บก็เอาไปต้มเพราะ
ไปเคลือบน้ำยาก่อน
โอ้ไปเคลือบน้ำยาก่อน
ค่ะ
พอเคลือบน้ำยาเป็นน้ำยาอะไรอะครับ
เป็นโซเดียมซิลิเกตค่ะ กันสีตกค่ะ
อ๋อแสดงว่าไอ้ผ้าที่ไปซักๆกันแล้วสีตกไม่มีโซเดียมซิลิเกตใช่ไหม
ค่ะ
งั้นใครที่ทำเสื้อครับอย่าให้สีตกใส่โซเดียมซิลิเกตไปพอสีไม่ตกแล้วทำไง
ก็ทิ้งไว้ประมาณสิบชั่วโมงแล้วก็ไปซักน้ำยาออกค่ะ
อ่า อ๋อต้องซักน้ำยาก่อนไม่ใช่ไปต้มเลยอ่ะแล้วน้ำยาซักยังไงอ่ะใช้ผงซักฟอกหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ ไม่ต้องค่ะล้างน้ำเปล่า
ลงไปแช่สะบัดสะบัด
ขยี้ให้น้ำให้น้ำยามันออกให้หมด
อ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำยาออกหมดไม่หมด
น้ำยามันจะลื่น
อ๋อพอซักออกหมดมันก็จะฝืดๆแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เอาไปต้ม
ค่ะ
พอต้มปุ๊บไอ้เทียนที่เป็นเกาะอยู่ก็จะหาย
ค่ะ
พอหายปุ๊บก็กลายเป็นผ้าบาติกสวยๆ
ค่ะ
อ๋อที่นี่ผืนนึงแพงสุดเท่าไหร่ครับ
ก
ที่เคย็ขาย
แพงสุดก็ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบถูกสุด
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทแล้วผืนนี้ถ้าขายจะประมาณเท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าโอ้ถูกนะครับร้อยเก้าเก้าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติคนมาเนี่ยอยากจะมาทำเองอนุญาตไหมอ่ะ
ทำได้ค่ะ แต่มันต้องใช้เวลานาน
อ๋อใช้เวลานานถ้าเกิดเขาอยากอยู่นานๆด้วยอยากทำจริงๆทำไงอ่ะ
ก็
ให้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะแต่ทำได้ก็คือจ่ายราคาไปเองเลยงั้นหรือเปล่าครับ
ก็
หรือให้ทำเล่น
คิดค่าผ้า
ๆคิดค่าผ้าถ้าทำเองเนี่ยสักกี่บาท
ถ้าเป็นผืนเล็กก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแล้วถ้าเป็นผืนนี้สักกี่บาทถ้าคนจะทำ
ผืนนี้อะ
ถึงร้อยไหม
ถึงค่ะ
ถึงถึงร้อยเก้าสิบไหม
ไม่แน่ใจ
เออเอาเป็นร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมครับเวลามาที่นี่เนี่ยอยากฝึกให้ลูกหลานในวันว่างลองฝึกทำผ้าบาติกเป็นลวดลายที่ไม่เหมือนใครจะเป็นโดเรมอนตัวอะไรก็แล้วแต่ลองมาที่นี่สิครับแล้วมาดูเนี่ยการทำผ้าบาติกก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นี่เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วไปดูดีกว่าว่าของที่เขาทำเสร็จจริงๆแล้วมันสวยขนาดไหนครับลองดู ป้าชูไม่กล้าทำต่อเดี๋ยวเขาพัง ในการถ่ายภาพแบบนี้เราลองดูนะครับว่าเราจะเล่นในเรื่องของแสงและเงาด้วยในกรณีที่แสงเป็นแบบนี้คนส่วนใหญ่เวลาถ่ายเนี่ยนะครับจะเห็นแบบหน้าก็ชัดหลังก็ชัดเราลองดูสิครับว่าเวลาถ่ายเนี่ยมุมด้านนี้เป็นมุมที่ไม่ได้โดนแสงลองนึกภาพของมิตินะครับในการที่จะถ่ายภาพให้มีมิติแสงและเงาจะช่วยเราได้เยอะเมื่อเรามองไปตรงๆแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าแสงเนี่ยเข้ามาตกกระทบตรงใบหน้า พอตกกระทบตรงใบหน้าส่วนด้านหลัง แสงจะไปไม่ถึง ลองดูที่แขนนะครับแสงตกกระทบด้านนี้ ตรงท้องแขนจะเริ่มเห็นนะครับว่าเป็นเงาลึกตัวลำตัวน้องก็จะเป็นเงาลึกลองดูครับถ้าแสงสาดเข้าไปแล้วลองโฟกัสที่ใบหน้าเวลาวัดแสงวัดแบบนี้ เราวัดนะครับก็คือว่าเดี๋ยวลองใช้ Live View กดไงเนี่ย อ้าวทำไม่เป็นอ่ะ Live View ลองดูนะ เวลาวัดแสงครับ เราจะเห็นแล้วว่าไอ้จุดโฟกัสที่เราโฟกัส เรามาทำอย่างนี้ก่อน เราเปลี่ยนระบบเป็นโหมด A โหมด A เนี่ยจะเป็นโหมดที่เราจะต้องตั้งครับว่าเราจะเลือก f-stop เท่าไหร่ หากเราต้องการให้หลังเนี่ยละลายเยอะๆเราใช้ f-stop ประมาณสัก สองจุดสี่ กำลังดีนะครับหรือ สองจุดแปด ก็ได้พอเราได้ สองจุดสี่ ปุ๊บเราเล็งเลยครับ เล็งมาที่ใบหน้า เห็นไหมครับ มันจะบอกเลยเท่าไหร่ลองดูหน้าจอครับหน้าจอจะเขียนเลยว่า หนึ่งต่อสิบ f-stop สองจุดสี่ ถ้า หนึ่งต่อสิบ มือถือได้ไหมไม่น่าจะได้เปลี่ยนใหม่ ไอ เอส โอ มีแค่สองร้อยแล้วก็ปรับ ไอ เอส โอ ครับให้สูงขึ้นไป เป็นวิธีที่ทุกคนต้องทำนะครับลอง ไอ เอส โอ ประมาณ แปดร้อย แล้วทำกด Live View ใหม่ลองวัดแสงเป็นโหมด A เล็งไปที่ใบหน้า เราจะเห็นเลยครับว่า Speed Shutter อยู่ที่ หนึ่งพัน เยอะไหมเยอะสบาย เราจะลองลดอีกทีให้ ไอ เอส โอ เหลือสัก ห้าร้อย แล้วกดใหม่อีกทีนึง ลองดูนะครับนี่คือการวัดแสง เราจะเห็นค่าทันทีครับว่าแสงแบบนี้เราลองวัดเรากด Shutter ไป ใบหน้าเนี่ยชัดพอดีเรามาดูเลยว่าใช้ speed เท่าไหร่ speed ที่พอดีคือหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ f สองจุดสี่ ไอ เอส โอ ห้าร้อย เส้นกราฟกลางๆแบบนี้ถือว่าสวยงาม แต่ในกรณีเราเวลาเราโฟกัสครับเราจะไม่ได้โฟกัสมาที่แก้มละเราจะต้องโฟกัสที่ตาดวงตาหรือที่แว่นดังนั้นถ้าเรากดโหมด A กล้องจะทำการประมวลผลใหม่ครับว่ามาวัดแสงตรงนี้แทน สาเหตุที่ป้าชูบอกว่าให้เราใช้โหมด A เพราะเราจะได้รู้ว่า speed shutter เท่าไหร่อะไรยังไงเราจำค่าแล้วมาปรับเป็นที่โหมด M เพื่อล็อกโฟกัสเราบอกแล้วครับว่าหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบเราก็เลื่อนเลย ให้ได้สองร้อยห้าสิบเท่ากัน นะพอได้สองร้อยห้าสิบเท่ากันเท่ากับว่า ภาพตอนนี้ มันจะอ่านค่าแสงว่าถ่ายไม่ว่าจะโฟกัสตรงไหนแล้วแต่หน้าตรงนี้จะชัดเป๊ะจะถือว่าเป็นหน้าที่สวยพอดีเลย ไม่ under และไม่ over แต่เวลาเราโฟกัสเราโฟกัสที่ดวงตาครับดูความมุ่งมั่นเวลาถ่ายเวลาเขาทำงานเราลองถอยออกมา ถอยออกมา ให้รู้ว่าเขาทำอะไรด้วย แล้วโฟกัสไปใหม่ ภาพที่ได้จะเป็นแบบนี้ แต่ป้าชูต้องการให้แสงเงามากกว่านี้ป้าชูจะทำงี้ครับ เอียงมาด้านนี้ ปุ๊บยังมืดไม่พอ ยังมืดไม่พอเพิ่ม speed จากห้าร้อย ไปเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบลองดูเราค่อยๆกดไป เริ่มมืดครับเริ่มมืดแล้วข้างหลังเริ่มมืด แต่ยังมืดไม่พอ ขออีกหน่อยโลภมาก เป็น speed หนึ่งต่อพัน แล้วลองถ่าย ทิ้งช่วงฉากหลังลึกๆไปเลย นี้แหละครับ เราจะเห็นขั้นตอนเลยครับว่าการวัดแสง พอเราวัดปุ๊บ ได้ไม่ได้เราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆจะสังเกตใช่ไหมครับว่าเราค่อยๆเพิ่ม speed เพื่อให้ภาพมันมืดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากภาพสว่างค่อยๆลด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  ในภาพงานฝีมือพวกนี้ครับในการที่เราจะดูว่าอากัปกิริยาของคนเนี่ยเขาทำงานอะไรเราควรถ่ายให้เห็นแสงเงาเยอะๆครับยิ่งถ้าเป็นแบบนี้ ครับก็จะมีเงามืดขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเขามีความตั้งใจที่จะทำงานมากยิ่งขึ้น นั้นถามว่าจังหวะที่ยืนถ่ายถ่ายไหมป้าชูไม่ถ่ายเนื่องจากดูแล้วธรรมดาไปแต่ภาพแบบนี้จะทำให้รู้สึกว่าเขามีความตั้งใจมากขึ้นจังหวะในการถ่ายภาพมีผลครับ ดังนั้นถ้าเขายืนธรรมดาก็แสดงว่าเออยืนไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาก้มแล้วมุ่งมั่นที่จะทำจริงๆเราก็ค่อย โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อเขียนว่าเกาะ Gred ด้วยแม่ขาดไม่ได้เกาะ Gred เกาะ Gred แล้วภาพที่น้องเขาทำเสร็จแล้วนี่มีอยู่นี้ครับ ลงสีเรียบร้อยสีที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนี้